โอเคครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเพชรซ่าคนเดิมเองนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่นเกม Dragon raja เองนะครับ ใครๆก็รู้จักนะ เกมมาใหม่เกมมาใหม่ ก็จะมาเล่นให้ดูนะอันนี้ก็ได้เล่นไป นิดหน่อยแล้วนะ เล่นไปไม่เยอะ <gasps> ไม่นะนี่ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ นี่ ผมก็แค่เล่นไปแค่นิดเดียวเองนะฮะนี่ ก็มาเล่นกันเลย ใจทั้งวัน หาหน้าตาฉันไม่น่าดู รับของก่อนนะอย่างแรกเลย มาฉันบอกทีคือเสียไม่ค่อยมีเรารู้เธอเบื่อไว้แต่จนฉันน่ะเบื่อใจจนฉันคุณน่าดุ ตัวละครผมก็โคตรเทพเลยครับ คือแล้วที่เฉียบคมเขาจมหนึ่งถึงมันทอมมา ไอ้เหี้ย แต่จะเหยียบจมเธอยึดสมัยดี บิดมนเจ็ดหรือจนด้วยคนแบบนี้ หรือมันไปดี มันจะเซ เดี๋ยวเราจะซอเลย ก็เธอ ที่หวังต้องมากมาย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ มังกร โถมังกรน้อย ผมก็ไม่ได้โหดเลยมากนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะครับ นี่คือใคร เคโหดจัด โหดจัด การใช่ไหม ไม่ใช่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  ไว้ตรงนี้แล้วกัน มากมาย ถึงวัน นะฮะขอนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ
Oh no, but
จะเริ่มตอบ
I welcome you to Castle College. You may be as communication, but it's okay.
อ่าฮะ อือฮึ เอาเป็นคนนี้แล้วกัน ติดตั้งให้เธอคนนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไปอัพ ไม่รู้ไปอัพแล้วมันได้อะไร เอาสักเวล 11 ก่อน แค่นี้ก็พอ ส่วนตอนนี้ก็ อยากให้อาหารมันอะ ร้อยกัน สุดยอดเลย หวนคืน ให้เยิ้ม เจ้าของ จะจับจอง เอาใช้หมดเลยกันนะ หมดละ เบื่อไว อัพมันเลยดีกว่าวะ ทำไมอัพไม่ได้แล้ววะ แต่ว่าเน็ตกาก หมดละ แค่นี้เองอ่ะ อู้ 14 ก็เอาวะ อ๋อ บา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  เด้อ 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 นะ ไปสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า มันลีลามาเยอะแล้วไอ้เพี้ยนนี่ น้ำตีนเมา ทะเลลึกขนาดนี้ เหมือนเจอผีเลย ฉันไม่ต้องการเห็นคนสุดท้าย ในภาพยนตร์คนสุดท้าย มักจะหายไปก่อน วางใจได้ คุณหายไปฉันจะตามหาเอง มีใครบ้าง อยากผิดปกติจริงๆ ลูมินัสไปด้านหน้าซิ เฮ้ย ถ้าผมอ่านอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีมซีซันไปกันเถอะ โอเคเลยจ้า อยากว่ายลงมาก อ๋อฮะ อ๋อฮะ ว่ายล่างสุดได้แค่นี้อีกเหรอ ว่ายตามไปเลยกัน ทีมลองเข้าเมืองมังกร เอาแล้วไอ้นั่นหายไปไหนแล้ววะ ข้างหลังสุดเลย เผ่ามังกรทำได้ ทำไมต้องมาอยู่ขนาดนี้นะ สมาชิกในทีมมีสัญญาณชีพ ทีมเล็กๆได้เข้าไปในเมืองมังกร อ๋อฮะ หมายถึงดินแดนแห่งหวยเทพ อือฮึ อะไรลำนี้ ลูกพี่อะไรคือ อักษรยุคนิยายเหรอ ว่ากันว่าเป็นตัวอักษรที่สืบต่อมาจากยุคเทพนิยายญี่ปุ่นจึงเรียกว่า อักษรเทพ อักษรยุคเทพนิยาย เพราะไม่เหมือนกับภาษาญี่ปุ่น ทั้งหมดจึงมัก ถูกมองว่าเป็นข้อความหุ่น อักษรเทพก่อนอักษรลายมังกรงั้นเหรอ นั่นเทพของญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ ตระกูลมังกรเทพนิยายที่คนญี่ปุ่น พูดกันในปัจจุบันก็คือเผ่าพันธุ์มังกร ประวัติความเป็นมาของตำนานญี่ปุ่นนั่นเหรอ จริงๆแล้วก็คือ ประวัติของตระกูลมังกรน่ะ เปล่า คือเลือดพันธุ์ผสมของ แปดอสูร อสูรพิษดูข้างหน้ามี เรือจมหนึ่งลำ พวกเราเข้าไปใกล้หน่อยหาหลักฐานที่ละเอียดกว่านี้ โอเค อะไรอะ หงส์ดำ เธอพูดอะไรนะ ตั้งแต่ไปจากท่าเรือหงส์ดำของหงส์ดำ เขานำศพโบราณไปด้วยแต่จมอยู่ที่นี่จนถึงทุกวันนี้ อาจารย์ใหญ่ฝากไว้ว่าการ มาญี่ปุ่นเราต้องจำกัดปัญหาสายเลือด หรือนี่หมายถึงหงส์ดำ ตอนนี้ทำได้เพียงทาย เราไปดูข้างหน้ากัน ต่อกันเถอะ ตั้งยังนะฮะ เวลก็เยอะพอสมควรแล้วนะ ผมก็ไม่ค่อยได้มาเล่นหรอกนะ โอ้ หลักฐาน 46 ยก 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 อะไรเนี่ย ตรวจเช็คถึงการสั่นสะเทือน ใช้แผนที่ดินไหวเหรอ ไม่ มังกรจำนวนมากกำลังตื่นสู่ คุณต้องระเบิดโมโมทาโร่ จากนั้นขึ้นไปทันที นี่เป็นแผนเดียว โมทาโร่ก็มาว่ะ ทุกคนเตรียมกลับเข้าเรือดำน้ำ เราระเบิด กลุ่มนี้ อ่านไม่ออกนะครับ เป็นไง โง่ไหมล่ะ เฮ้ย หายไปไหนคนนึงวะ เฮ้ย หายไปอีกแล้ว เอ้ย จริงๆไม่ต้องกดอย่างนี้ก็ได้นะ อัตโนมัติเลยอะครับ ทำอะไรอย่างอื่นเราก็ได้อะครับ จอที่ดูเงาเงา เพื่อเตอร์สีเทา เอาอีก กูกำลังเลย นี่ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ มันก็โหดเลยนะ โหดพอตัวอยู่นะ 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 ก็พอตัวอยู่นะ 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 เดี๋ยวเลิกไม่ได้แล้วไอ้หนุ่ม สวัสดีพี่ชาย สวัสดีพี่ชาย อ้าว ตายแล้วไม่หนกเลยอ่ะ กากรากไกรมากเลยนะ ที่มอง ตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะฮะ มังกรอีกแล้ว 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 อ่ะ ตีไปเลยอ่ะ โอ้ เยอะนะ ขี้เกียจตัดจริงๆเลย 11 นาทีกว่าแล้วเนี่ย มาดิ เออ ไม่เห็นเจ็บสักนิดเลย จะใส่บอกอายได้บ่ อยู่ในกันหมดเนี่ย มันช่างเยอะจริงๆเลยพวกนี้ เฮ้อ ชิ จะอ่อนแอกันไปแล้ว แสดงบริเวณ อ้าว ไปเลย หนีเรือดำน้ำทำไมวะ หัวหน้า ฉันไม่ไหวแล้ว เฮ้อ เปิดประตูทำไม บักห่ามึงเอ้ย <sighs> คนจะจบได้นะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย จุ๊บปุ๊ แบตก็จะหมดแล้วนะ ดึกก็ดึกแล้วนะ ยังไม่แหกตาหลับอีก อีควาย บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ บุบุ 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 จนเขากลับมาง้อ นี่ฮะ บ๊ายบาย